ก๋งฉุย ก๋งฉุยเป็นชายที่อบอุ่นและมากไปด้วยความสามารถ อืม สุดยอดไปเลยจริงๆ และเขานั้นรู้ทุกซอกทุกมุมในการตามหาวัตถุดิบที่สดใหม่เสมอ เฮ้ย ฮึ ฮึม เขานั้นจะออกตามล่าวัตถุดิบด้วยความกล้าหาญและไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใด อืม เมื่อเขาตามล่าวัตถุดิบสำเร็จแล้ว
กลับมาแล้วยาย
เขาก็จะมาปรุงอาหารให้ทั้งครอบครัวได้รับประทานกัน
กอง
หืม
วันนี้มีอะไรกินอ่ะ
อ๋อแกงส้มไงหลาน
แกงส้มอีกแล้ว เมื่อวานก็เพิ่งกินสองสามวันก่อนก็เพิ่งกิน
ฮะ
ทำอะไรเป็นบ้างวะเนี่ย
ฮะ ฮะ ตามกงมา
ตามกงมานะ อากาศก็ร้อน กง เรียกผมมาทำไมเนี่ย อากาศก็ร้อนเห็นไหมเนี่ยกงเนี่ยรู้ไหมตอนนี้อากาศก็ร้อนผมแบบอยากกินข้าวผมหิวหิวไม่รู้จะพูดยังไงเลยเนี่ยกงเอาผมกลับเข้าห้องไปกินข้าวได้ไหม กง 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 เดี๋ยว กง
เอ้าไงหลานรัก
ที่นี่มันคือ
ก็ถามไม่ใช่เหรอว่ากงทำอะไรเป็นบ้างเดินเข้าไปดูซะสิร้านเนี่ย
ร้านอาหารฉุย ร้านกับข้าวคนจันทร์ที่เหมาะกับการมากินกับครอบครัวถูกออกแบบให้เหมือนเปิดสำรับอาหารหลังใหญ่ บรรยากาศเหมือนได้ทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัว มีสนามเด็กเล่น ให้น้องๆได้สนุกกันด้วย ดูสิ น่าสนุกขนาดไหน และยังมีพื้นที่ให้สูดบรรยากาศธรรมชาติ ที่ติดกับแม่น้ำจันทบุรี และมีเมนูอาหารหลากหลายให้เลือกสรร ทั้งซีฟู้ดสดๆจากทะเล จนถึงอาหารพื้นบ้านเครื่องแน่นพริกแกงเข้มข้น
แกงส้ม กงดูนี่แกงส้มแกงส้มแกงส้มที่กงชอบทำอ่ะ
เอ้า จะตะโกนทำไมล่ะ
ผมอยากกินแกงส้มกับกงจังเลยครับ
เอ้างั้นก็กลับมากินข้าวที่บ้านกันเถอะหลานรัก
แล้วผมจะกลับยังไงอ่ะ
เฮ้ยถามทำไมก็เดินกลับเองดิ
ผมอยู่ที่ไหนเนี่ย คิดถึงร้านอาหารฉุยจัง กินก็หอมหอมอยากกิน
เชิญ
หืมกินเหมือนที่ร้านอาหารฉุยเลยอะกง
ข้าบอกแล้วว่าไม่ธรรมดา
กงทำได้ยังไงกันครับเนี่ย
นี่เลยพริกแกงส้ม พริกแกงส้มที่แสนกลมกล่อมที่มีสมุนไพรหลากหลายชนิดรวมกัน จนเป็นรสชาติของความรัก
แล้วยังมีพริกแกงป่าครบเครื่องถึงรสชาติ พริกแกงกะทิ กะทิที่แตกตัวเข้ากันอย่างลงตัว พริกแกงเขียวหวาน สัญญาณของมื้ออาหารที่อบอุ่น
หน้าชาเลยครับกง
อะไรนะ
ผมหมายถึงหน้าอร่อยต่างหากครับ
แน่นอน แค่พริกแกงฉุยก็เสมือนยกครัวร้านฉุยไปไว้ในบ้านคุณแล้ว อยู่ที่ไหนก็อร่อยได้ ถ้ามีพริกแกงฉุย